คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น และไม่แนะนำหรือให้ทำตาม โดยเฉพาะคนที่มีสภาวะทางการเงินต่ำ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปี ขอให้รับชมเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
แจมแจแดมแจมแจแดม แจมแจแดมแจมว้าวหน้าบาดหนาวนั่นโดนใจ โอเคครับผมครับสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนด้วยครับวันนี้นะเกมของไดโนเสาร์ของเราเช่นเดิมมาจัดกันดีกว่าเมื่อวันนี้จะมา bet เองอย่างเดียวไม่มีคำว่าซื้อนะเอาทุนมาที่500ไป bet 10กันก่อนอาแจมแจมแจมมีลูกศิษย์มาดอกนี้ขอเค3นกกระเรียนมาสวยงามประรามแท้เรามีไว้ซื้ออะไรไอ้ฟ้าไอ้สองขาวไอ้สองขาวลงมาเพื่อนสองขาวไอ้ฟ้าไม่บิ๊บฟ้าบิ๊บบิ๊บไม่ลงมา2 7 3 3 7ทุย ไป bet 30กันต่อจะมา bet เองอย่างเดียวกูไม่มีทางซื้อวันนี้ ซื้อแล้วซื้อไปโจ้โทษเกลือ ไม่เอาเคเรอร์สวยงามไอ้เขียวก็จีบิ๊บบิ๊บเขียวก็จีบิ๊บบิ๊บมาดีครับคิวหนึ่งอยู่ไหนคิวหนึ่งอยู่ไหนมาดีไปอีกหนึ่งดอกเอาว่ะไดโน ไดโนเอาเรื่อง ไปต่อเพื่อน50ยังแจ๋ว ยังแจ๋วแน่นอนแจ๋แว็บไอ้เขียว แจ๋แว็บ ขอ60แล้วกัน ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอุ้ยเข้าฟรีไปก่อนนะ นานอนนิดหนึ่งนานอนนะ นอนนิ่งนิ่งนะ นึกนึงนอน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 นิดนึง สวยนะลูกนะบอกว่าสองหมุนก่อนอย่างนี้ก็มีเหลืองแน่ มีเหลืองแน่ มีเหลืองแน่ ยังไม่จ่ายกูเลยมีเหลืองเอ้ยไม่งอกไม่หักไม่ตัดไม่เส้น ไม่จ่ายกูก่อนดิ จ่ายกูก่อนดิโอ้โหเลยเชื่อเป็น60นะเว้ย รักหนึ่งกันนะเว้ยเอ้ย10 1 เจ2สวยงาม10-1โอ้ยบาดใจเจ๊ ทำไมถึงทำกับฉันได้ลูกแกไม่ติดลาลูกคิวอยู่ไหนคะ ทำไมถึงทำกับฉันได้เอออีกเรียนคอยาว เฮ้ยเพื่อนขอทั้งแบบว่าสุดยอดขอให้มันสุดๆหมดไปหนึ่งหมุนเอาแล้วนี่แหละมันจะมาเล่นคำสุดท้ายแหละแล้วต่ออย่าไปคิดเยอะ อย่าไปคิดเยอะลูกแกมาก่อนสวยงามเคได้ไหมมันเป็นเจแล้วเจอีก ไม่เปลี่ยนตัวให้กูละ ทำกันได้ ดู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 เธอทำมาทำมาทำมาได้มา ทำไมถึงทำกับฉ ได้เย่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 ดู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 ดำอีกเรียงอยู่ไหนเพื่อนขอหนึ่งดอกอุ้ยเคเรอร์มาเรากินคิวสองเจมาไหนไหวกูได้บ่ไหวกูไม่ได้ คูณ10เท่าไหร่ไปแล้วเนี่ยไอ้บ้า14กดไปหนึ่งทีโอ้โหต้องกดนะว่าอย่างนี้ขอให้เธอรักฉันโอ้โหสุดท้ายแล้วลูกยังไม่จ่ายกูเลยตึ๊กตึ๊ก เอาตามสเต็ปแม่งให้กูตั้มหนี้1,000โมโหอย่างนี้มันต้องขยี้ไปเบะ200แม่ง คิวมาก่อนเลยกูทนไม่ไหวแล้วไอ้ชาย J3 สวยงาม A1 อยู่ไหนโอ้ไก่โอ้ไก่ เบะ200เข้าฟรีไปเลยมึงเอ้ยโอ้ my god โอ้ my god ก็ไหลไม่ดีเข้าเบะ200โอ้โอ้เย่โอ้โอ้เย่ เฮ้ยกูตกใจอยู่เฮ้ยไหลไปตรงนี้มา1,300ไอ้เขียวมาทีไหนโอเค อย่างสวยกูบอกเลยครับ แหลมเลย รับรองว่าเด็ดอเด็ดอเด็ดเด็ดเด็ดรับรองว่าเด็ดมา840ไหลไปลูกพ่อกระเรียงหนึ่งK2 ตัดช่องกันนี้ ไอ้ชาย คิววิ่งดูคูณดิ กูเหลือที่ข้าหมุนลาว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  กดได้เรื่อยๆไม่มันมีหยุดนะ ก็ไอ้เกินหูว่าวหมดเลยเหรอที่กูกดกูลองปล่อยว่าวบ้างอย่ากดนะลูก ปล่อยว่าวอีกทีหนึ่งสิอย่าว่าวนะลูกคิวมา400 910ไหลทีเล็ก ทีเล็กมันจะบอกกูทีไม่เล็กนะจ๊ะ ขออีกหนึ่งดอกได้ไหม20สุดท้ายล่ะโอ้โอเคบวกไปก่อนเพื่อนเพิ่มเป็น1,300อย่าเพิ่งหมดนะอย่าท้อแต่ อย่าท้อแต่ ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝันลงมาเพื่อนรักลูกคิวเรากิบของเอสองลูกเอสามโอ้โหขออะไรไม่ให้เลย ไม่ให้เธอไปนี่หว่า ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอ้ยไอ้ทิศ กูถามจริงเลยว่าไอ้ชายไม่ให้กูจริงหรอเพื่อนลงมาไอ้โอ้ยไอ้กูทำดีเท่าไหร่4,000โอ้โหไป200ครับแล้วก็ที่หัวใจ ไปต่อ เราก็เรียงมา90ไหลไฟคู่ดอกนี้มาเต็มกะลาเบลไปนะครับกูเด้อลูกสิแต่ไม่1,600โอดีโอ้โหพอเลิกเลยไอ้นกดอกนี้มา21,900ครับผมโอเคเมื่อวันนี้เรามาที่ประมาณ27,000นะครับผมสุดยอดกล้วยทอด2ถุงจริงเพื่อนนะชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย